สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะนี่นะคะ ลุงพลเดือดนะคะจัดหนัก
ยู
อุ้ย
<laughs>
มาช่วยลุงไปลูก
นี่
โอ้ย
นี่
โจ้ ไปลุงไปแล้วลุง
โจโจ้อย่าไปขุดเด้อนะจะจะเอาถม
อย่าเพิ่งบอกคำน้อยอย่าเพิ่ง
เอาให้พักได้ลูก
มันจะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ให้โจ้เปลี่ยนลงลงก็ได้
เอาไปหำใหญ่เข้าไป
ตั้งออกก่อนตั้งออกก่อน
เอาออกเท่านั้น เอาออกก่อนทำหน่อย
เอา
ไอ้ทำยายพักซะก่อน
ไม่ขอขอสร้างภาพ
โอเคโอเคลุงจิมสร้างภาพก่อน
เออ สีบักทอนพัก
มาใส่ลูกอีก ใส่ลูกอีก
ไล่มาไล่มาพ่อ ทำไรมาดู ไปสิ
อันนี้เขาเรียกว่ารับเหมารับเหมา
งานเหมางานเหมา
งานมางานเห
งานเหมา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บงานเหมา รายวัน รายวันรายวัน
ดูช่องแม่
ปาดเหงื่อหน่อยรายวันปาดเหงื่อหน่อย เออรายวัน ช้าช้าช้ารายวัน
ผมไม่ค่อยเห็นหน้าพี่
เอารับเหมารับเหมา รับเหมา
ตายเลยลุงจิมตาย
ไม่ถือเอ็น
ไม่ใช่อยู่แล้วยาวๆอย่างนี้
ใส่นั่นแหละ
ไอ้โจ้
ไม่เคยเข้ามาช่องป้าบ้านอีกเลย
ยืนมองพ่อมึงดำเลย
ชอบไปช่องสึกก็ยัง
ได้
คลิปพอดีเลย
เอาแต่งแต่งนี่แต่งดูนี่ แต่งนี่ โอ้โหถึงว่าอยากเหมาเนาะ
เมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปดูช่องศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้รอผู้ใหญ่ใจดีมาเยี่ยม
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสร้างภาพเสร็จแล้วนะครับอย่าลืม ที พี Coffee นะครับ ถ้าเหนื่อยๆนะครับพักเหนื่อยก็มีกาแฟ ที พี Coffee ชงนะครับ
มันได้ได้สิบเมตรไหม
ผสมกับน้ำแข็ง โอ้โห ชื่นใจครับ
สามสิบห้าเส้น
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก
กว้างสิบเมตรอยู่ดอกแต่ว่าเอาเนี่ยเป็นนะมันเขาวางไอ้
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เนี่ยวางระดับนะพี่เบลออย่าง เจ้าตัวไปกินน่ะ รับเมตรเนี่ย โจ้ตลับเมตร
อยากกินโค้ก
คงจะเอาไปใส่ตลับเมตร
นี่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  นี่นี่เครื่อง
เอามาตลับเมตร
โอแมนแต่ละม้วน
บอตลับเมตรไอ้ที่เป็น ม้วนเล็กๆอ่ะ
คนละตัวบ่
บออันนี้ม้วนม้วนม้วนเมตร
อันนี้ตลับม้วน
ต้องพงไว้ใส่ตลับเมตรเห็นไหมครับแถวนั้นน่ะ โจ้
นี่ไง
ตลับเมตรแถวนั้นน่ะสเตลลี่น้อยๆไหมตลับเมตรน่ะโจ้
ซื้อมาใหม่นะ
ครับ โอ้ คุณก็ถือว่าเนาะ
ปานละครเนาะเบิ่งละครเมื่อคืน
โจวัดดิสามสิบนะ
โอ้โห
โอ้ลืม
เฮ้ย
กันไม่ได้จำ
ต้องตัดเหล็กไอ้นี่แล้วก็เอานี่ไปคล้องแล้วก็ถึงจะมัด
หลาทำร่องอยู่เหรอทำร่องตัวผิดเหรอ
จะติด
เดี๋ยวให้
ของอยู่มันมีแบ่งไว้
แนวก่อนโจ้ มันจะขุดไปถึงแค่ตรงนั้นแล้วนะ ไผ่หายไปไหนเนาะ
ล้อมกินข้าวยัง
เดี๋ยวนี้ครับลุง
ฮะ ก็หายไปไหนแล้ววะไปตัดลวดอยู่แป๊บๆเมื่อกี้เนี่ย
ตัดคลิป
แอบแอบแอบ
อันนี้รอเจ้ามาไอ้นู่นเนี่ยนะ ที่เขาเผื่อไว้เนี่ยดูเขาขุดทางเนี้ยดูเลยลึกขนาดไหนเนี่ยนะ
ให้เพื่อนได้คลิปหน่อยลุงเพื่อนยังไม่มีคลิปเลย
แอดชัยยังไม่มีคลิปเลย
ตัด
คลิปครับ
ปล่อยให้ไปตั้งแต่สามโมงเช้าเก้านาฬิกา
โอ้โหสามโมง
กินข้าวเที่ยงยังมา
โอ้มาแล้วลอตเตอรี่มาแล้ว
สองสามคนไปแล้วตอนนี้
มีหกแปดหนึ่งป่ะ
อุ้ย ตัวเดียวกันเลยวะ
เอาอะไรอีกอะ ไปมา
หกแปดหนึ่ง
ลอตเตอรี่ เออ ตัวเดียวกันเลย
รู้ก่อนว่าหนู
เพิ่งเอามารวมใช้ตัวนี้ก่อน ไว้นั่นก่อน
กินข้าว ล้อมล้อมถ้าแปดนาทีตัดแล้วขึ้นให้ใหม่ด้วยด้วยกินข้าวก่อน
นี่ ทำขี้หลีมากเลยไอ้นุดูเลย ไงวะ ไฟเบอร์เขาลงมาที่นั่นหนึ่งนะ เอามาน้ำน้ำมือนะ ลงไฟเบอร์ข้างตาไฟเบอร์นะ แล้วย่างเห็นไหม
แบบนี้แหละ
กว้างมันใส่เข้าแบบ ได้บ่หนายี่สิบได้บ่เข้าแบบ มันต้องสามสิบได้เข้าแบบ อืม พอปอกสิบห้า ปอกสิบห้ายี่สิบนะพี่
ครับผม
ปอกสิบห้ายี่สิบเราต้องเอาสูงไหม เอาข้างมันยี่สิบนะสูงสิบห้าอย่างงี้นะ
ครับผม
เพราะว่าต้องหุ้มนะ
เน้นเน้นความกว้างครับ
เน้นความกว้างเหรอความกว้างพี่ก็ต้องแทงลงดิ ต้องตะแคงอย่างเงี้ยหน้ายี่สิบอย่างงี้ มันจะออกมา
หน้ายี่สิบเป็นตัวตัวขวาง
บอกมันต้องเอ่อตีเอ่อ เศร้าหา เศร้าหาบอกมันเศร้า
งั้นก็ขวางเพราะว่าความสูงยี่สิบ
ไม่ได้มันต้องสามสิบ
เออแต่ตามนี้ กันถึงมันมันแคบโคตรเอาเลยไปเลยวันนั้นเขาจะแต่งขอบใหม่ ไปก็เลยแต่งขอบใหม่ ได้นั่นตามหา เนี่ย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับดูงานต่อเลยนะครับ
อันพี่ก็เหล็กไอ้นั่นไปดัด
ดัดตรงใช่ไหมลุง
ฮะ
กระดาษตรงใช่ไหม
ดัดตรงพี่ดัดได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเอาเข้ามามาดัดนี่เลยครับไม่ต้องใช้ไม่ต้องเข้าแบบ
พี่เอาไปลองทำดู แล้วก็ให้เอาปอกให้เขาเข้าแล้วก็เข้าปอกแล้วจับเหล็กเส้นแล้วก็มัด ทางนี้ได้แล้วนำมาลงเลย เราต้องใช้เครื่องเชื่อมไหม
ไม่ต้องครับ ใช้ลวดอย่างเดียวเลย ใช้ลวดอย่างเดียวครับ
สองเมตรด้วยตัวนี้นะเหล็กมันสิบเมตรเองนะ
ก็เหล็กมัดลวดต่อมาเลยนะครับทำอยากเอาเลย งอแล้วก็เกาะเกาะจากนู้นมานี่เลยครับ
แม่มาต่อย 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 เอา นึกถึงหน้าเมียเข้าไว้เวลาขุดดินอ่ะ โจ้ ไป โอ้ยโคตรเหนื่อยเลยว่ะ โอ้มือก็เป็น
เหนื่อยแล้วไป เอาแห้งกระดอก
แดดมันฮ้อน
อ๋อรถไฟบางหันเด้
เอิ้นใคร โอ้ยสุเจ้ายังเบิ่งบ่ออกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ นั่นเห็นบ่ เจ้ายังเบิ่งบ่ออกอยู่บ่ โอ้ เพราะว่าอยากเห็นอยู่ภาพมันแย่งมือแย่งตีนที่นั่งอยู่ เอิ้นมาได้ก็ยังบ่หูโตงเลย พอมามาตัดมา พอมาตัดไอ้ แปดเมตรออก ก็ได้งออยู่ดีแหละต้องงอตะขอ
บ่บ่บ่ต้องเอาแปดเมตรเป๊ะ
เออก็เข้าใจแล้วแปดเมตรเป๊ะ
มันต้องแปดเมตรสี่สิบงอเก้าเส้นขางละเก้าเส้น
ต้องงอมันเข้ากันรับกัน งอมาตะขอ
ไปฉันอาหาร ฉันภัตตาหารเพลก่อนนะลุง
เก้าสิบองศา งอเก้าสิบองศา
มาแล้วงอเป็นตะขอแล้ว งอเป็นตะขอที่ข้าง
งอเก้าสิบองศากับเชื่อม
ก็ต้องเชื่อม ตะขอมันยึดกันแบบนี้นะ มันขู่คอนะ
แปดเมตรสี่สิบ
ก็ต้องมาวัดเขาต้องมาวัดอยู่แล้ว เพราะมีเหล็กเหล็กนอกเหล็กในอยู่เลย